สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า ประโยชน์ของมะนาว มะนาวก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ นิยมนำมาใช้ในการปรุงอาหารครับ เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งในการปรุงแต่งรสเพื่อให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้น โดยมีรสเปรี้ยวนั่นเอง ไม่ว่าจะนำไปทำเป็นส้มตำ แกงส้ม หรือ อาหารที่มีรสชาติเปรี้ยว ราบหมู อย่างเงี้ยครับ นอกจากมะนาวเนี่ยยังสามารถที่จะนำไปใช้ในการปรุงอาหารได้แล้ว ก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ ในเรื่องอื่นๆได้อีก เช่น นำไปใช้ในการรักษาโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็งครับ หรือนำมะนาวไปใช้ในการยับยั้งอาการของการอยากบุหรี่สำหรับคนที่ติดบุหรี่นะครับ หรือสามารถที่จะนำไปช่วยในการ ทำให้ผิวหนังหรือผิวพรรณของท่านสวยสดงดงามเต่งตึงได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประโยชน์ของมะนาวนะครับ ว่ามะนาวเนี่ยมีประโยชน์อะไรและมีสรรพคุณอะไรบ้างที่ดีต่อร่างกายของเรายังไงล่ะครับ อันแรกเลยนะครับ ประเด็นง่ายมากๆก็คือมะนาวมีประโยชน์อย่างไร มะนาวทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส สำหรับท่านใดที่รักสวยรักงามครับ การอยากให้มีผิวพรรณสดใส ก็สามารถใช้มะนาวมาทาที่ใบหน้าในตอนเช้า และหลังอาบน้ำในทุกๆวัน ก็จะทำให้ผิวหน้าท่านสดใส หน้าเด้งขึ้นมาอย่างทันทีเลยครับ ข้อต่อมานะครับ มะนาวสามารถบำรุงตาให้สดใส การดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆเป็นประจำทุกวัน จะไปบำรุงสายตาให้สดใสดีขึ้น และตาก็จะสดใสอยู่เสมอๆนั่นเองครับ ในมะนาวนั้นก็จะมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเช่น วิตามินซี วิตามินเอ ฟอสฟอรัส แคลเซียม และกรดมาริก กรดซิตริก อย่างเงี้ยครับ พูดง่ายๆถ้าเรารับประทานมะนาว ก็จะได้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ตามเข้ามาอีกด้วย ในมะนาว1ผลนะครับ จะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ประมาณ 7% ที่สามารถนำมาเป็นส่วนผสมของน้ำยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยา อะไรก็ตามที่จะมีส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหย หรือจะใช้มาทำเป็นอโรมาเทอราปีก็ได้ครับ กลิ่นมะนาวก็ทำให้รู้สึกสดชื่น สดใสนั่นเองนะครับ ในมะนาวจะมีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยด้วย ซึ่ง โดยทั่วไปนะครับ ก็นำมาใช้สูดดมเพื่อทำให้รู้สึกสดชื่น แก้อาการวิงเวียนศีรษะ ซึ่งถ้าสูดดมเป็นประจำในเวลาที่มีอาการ เมารถ คลื่นไส้อาเจียน มะนาวนี่ก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูว่ามะนาวมีสรรพคุณอะไรกันบ้างนะครับ มะนาวเนี่ยสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดหัวถ้าในเวลาที่เรามีอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะสามารถนำมะนาวมาสูดดมเพื่อช่วยแก้อาการปวดหัวเวียนหัวได้เป็นอย่างดีครับ มะนาวสามารถที่จะแก้อาการเมาค้างสำหรับคนที่ดื่มเหล้านะครับแล้ว ดื่มในตอนเย็นตอนค่ำแล้วตื่นมาตอนเช้ามักมีอาการเมาค้าง เมานะครับวิงเวียนอาเจียนก็นำมะนาวมาฝานบางๆจิ้มกับเกลือป่นช่วยบรรเทาอาการเมาค้างได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ส่วนสตรีที่คลอดบุตรก็มักจะมีอาการวิงเวียนศีรษะมะนาวก็ช่วยได้อีกเช่นกันครับ หรือบางคนก็นำมะนาวในการที่จะลดความอยากของการสูบบุหรี่คนบางคนติดบุหรี่ครับมะนาวก็สามารถช่วยท่านได้ ท่านที่อยากเลิกบุหรี่นะครับ แต่ทำอย่างไรก็ไม่หายจากอาการอยากจะสูบบุหรี่ให้นำมะนาวมาฝานบางๆจิ้มกินกับเกลือในเวลาที่มีความอยากที่จะสูบบุหรี่ เมื่อเวลาสูบบุหรี่ก็จะทำให้มีรสขมและทำให้เราเบื่อจนไม่อยากสูบบุหรี่อีกต่อไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นมะนาวก็จะเป็นตัวการที่ดีในการที่จะทำให้คุณผู้ฟังที่สูบบุหรี่สามารถเลิกบุหรี่ได้นั่นเอง ทั้งหมดที่เล่ามาทั้งหมดก็เป็นประโยชน์และสรรพคุณ มากมายของมะนาวนะครับซึ่งเราสามารถที่จะหาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็ใช้เป็นส่วนประกอบในการทำอาหารได้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวละครับ ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMART นะครับสะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ